รักษาอาการความดันโลหิตสูง ลดอาการชาด้วยอาหารชนิดนี้ค่ะ หลายคนบอกว่าพี่ปลาคะเราจะทานอาหารอะไรดีที่จะช่วยลดความดันโลหิตสูง แล้วก็ทำให้อาการชาต่างๆของเราดีขึ้น วันนี้พี่ปลาจะมาแนะนำในเรื่องของอาหารชนิดหนึ่งนะคะ เราลองมาทานดูแล้วเราจะรู้ว่าสุดยอดหาง่ายด้วย สิ่งนั้นคืออะไร ตามพี่ปลามาเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ ในบรรดาถั่วทั้งหลาย ถั่วลิสงเนี่ยโอ้โห เป็นพืชที่เรารู้จักกันดีค่ะ เพราะเขามีคุณประโยชน์ครบแทบจะทุกด้านเลยนะคะ ทั้งด้านอาหาร สรรพคุณทางยารักษาโรค พี่ปลาบอกเลยว่าถั่วลิสงเป็นพืชล้มลุก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถั่วลิสงประมาณ100 กรัม จะมีพลังงาน 570 กิโลแคลอรี่ แล้วก็ประกอบไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายเลยทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันอิ่มตัว แล้วก็ในวิตามินต่างๆ มาดูกันเลยนะคะว่าประโยชน์ของถั่วลิสงมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ช่วยรักษาโรคบางชนิด ถั่วลิสงช่วยรักษาโรคอะไรคะ เช่นโรคเกล็ดเลือดต่ำ เพราะเยื่อหุ้มของเมล็ดถั่วลิสง มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการสลายตัวของไฟบริน และยังช่วยกระตุ้นให้กระดูกมีการผลิตเกล็ดเลือด ช่วยให้การหดตัวของเส้นเลือดฝอยดีขึ้น ช่วยในการห้ามเลือด ช่วยรักษาการเลือดออกง่าย และก็รักษาโรคตับอักเสบด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าทานถั่วเนี่ยนอกจากอร่อยยังมีประโยชน์ด้วย 2 ช่วยป้องกันโรคต่างๆถั่วลิสงเนี่ยช่วยป้องกันโรคได้ด้วยเหรอคะพี่ปลาได้ค่ะ มีการศึกษาพบว่าถั่วลิสงช่วยป้องกันโรคเช่นโรคมะเร็งเต้านม และก็มะเร็งต่อมลูกหมาก เพราะอะไรเหรอคะ เพราะถั่วลิสงมีสารต้านเอนไซม์โปรตีเอส ซึ่งเขามีฤทธิ์ต่อต้านโรคมะเร็ง แล้วก็ยังประกอบไปด้วยสาร จีเนสติน ซึ่งเป็นตัวการทำให้เส้นเลือดที่จะไปหล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งตีบเล็กลง อีกทั้งยังช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ การรับประทานบ่อยๆ จะช่วยลดปริมาณไขมันเลวในเส้นเลือด นอกจากนี้ยังปราศจากคอเลสเตอรอล ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแข็งตัวของเลือด อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหัวใจ และยังช่วยลดความดันโลหิตสูง ด้วยนะคะ ก็ทำให้ความดันโลหิตของเราลดลง ข้อที่ 3 ช่วยบำรุงร่างกายรวมทั้งอวัยวะต่างๆ เช่น บำรุงประสาทตา บำรุงสมอง มีโคลีนช่วยทำให้ความจำดี ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย บำรุงกระเพาะสมานแผลในกระเพาะอาหาร และยังช่วยเพิ่มความหล่อลื่นในลำไส้ เพราะอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารที่สามารถละลายน้ำได้ ทำให้เกิดกระบวนการทำความสะอาดเป็นแบบธรรมชาติ นอกจากนี้แล้วยังช่วยบำรุงไขข้อ บำรุงเส้นเอ็น และบำรุงน้ำนมในสตรีมีครรภ์ ทำให้มีน้ำนมมากพอค่ะ ข้อที่ 4 ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคบางชนิด พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ การเจริญเติบโตของเชื้อโรคบางชนิดสามารถยับยั้งได้ โดยนำมาทำเป็นยาฉีด แต่ก็สามารถยับยั้งได้แค่เพียงเล็กน้อยค่ะ ข้อ 5 ลดความอ้วน เมื่อรับประทานถั่วลิสงเข้าไปในปริมาณที่ไม่มาก เรียกว่าไม่มากจนเกินไป จะช่วยให้ ไม่เกิดอาการหิวบ่อย เพราะถั่วลิสงมีไขมันไม่อิ่มตัว ทำให้เราอิ่มท้องนาน ทำให้ทานอาหารได้น้อยลง จึงไม่ทำให้อ้วน เหมาะที่จะทานเป็นอาหารว่างอย่างมากนะคะ ปริมาณที่แนะนำคือไม่ควรเกิน 1 กำมือ หรือปริมาณ 30 กรัมต่อวัน ข้อที่ 6 มีประโยชน์ในด้านการเกษตร นอกจากให้ผลดีกับสุขภาพแล้ว ยังสามารถนำมาเป็นอาหารสัตว์ นำเปลือกมาทำเป็นปุ๋ย ทำให้ดินดี มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ใช้เพาะเห็ด ทำเชื้อเพลิง เป็นส่วนผสมในวัสดุก่อสร้าง และใช้เป็นยาฆ่าแมลง ข้อที่ 7 ช่วยรักษาสมดุลของฮอร์โมนเพศชาย เป็นเพราะแมกนีเซียม ที่มีในปริมาณมากในถั่วลิสง ที่จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว และยังช่วยให้การทำงานของเอนไซม์ต่างๆดีขึ้นด้วยค่ะ โอ้โห ดีมากเลยนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะ ในเรื่องของถั่วลิสงว่ามีประโยชน์อะไร พี่ปลาอยากจะบอกมันยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ เชื่อไหมคะว่าถั่วลิสง เราจะนำมาใช้เพื่อสุขภาพได้อย่างไรบ้าง ข้อแรกเลยก็ลดความดันโลหิตสูง ทำยังไงล่ะพี่ปลา ก็ให้ใช้ก้านหรือใบสดใบแห้ง โดยนำมาต้มและกรองเอาแต่น้ำมาดื่มจะช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ แก้อาการฟกช้ำ หากเกิดอาการฟกช้ำจากการหกล้ม กระทบกระแทก สามารถนำใบมาตำให้ละเอียดแล้วโปะลงบริเวณที่เป็นได้ แต่หากฟกช้ำภายในให้ใช้ก้านใบสดหรือใบแห้ง สำหรับใบแห้งให้กะน้ำหนักปริมาณ 30 กรัม ส่วนใบสดให้ใช้ปริมาณ 40 กรัม โดยนำมาต้มแล้วก็กรองเอาน้ำดื่มจะช่วยแก้อาการฟกช้ำจากภายในได้ รักษาโรคเกล็ดเลือดต่ำ โดยใช้เปลือกถั่วลิสงปริมาณ 10 กรัม ต้มกับน้ำกรองกากออก เอาแต่น้ำมาดื่มทุกวันก็จะช่วยรักษาโรคเกล็ดเลือดต่ำได้นะคะ บรรเทาอาการฝีในท้องวิธีทำยังไงพี่ปลาไม่ยากเลย ให้นำเมล็ดถั่วมาต้มกับเกลือรับประทาน ซึ่งจะมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการฝีในท้องได้ ส่วนการรักษาอาการไอกรนเหรือคะก็ให้นำเมล็ดถั่วมาต้มกับน้ำตาลกรวดแล้วก็รับประทานจะช่วยรักษาอาการไอกรนอาการกรน ที่เด็กนี่มักจะเป็นในตอนนอน รักษาการไอแห้งๆให้นำเมล็ดแห้งมาบดชงหรือต้มเอาแต่น้ำดื่ม จะช่วยให้มีรสชุ่มช่วยในการหล่อลื่นปอดแล้วก็ช่วยรักษาการไอแห้งๆได้ดี รักษาการปลายเท้าชาก็นำถั่วลิสงนะคะถั่วแดงและพุทราจีนมาต้มรวมกันแล้วก็รับประทานจะช่วยรักษาการปลายมือปลายเท้าชาได้ วิธีการทำก็คือใช้เมล็ดที่ยังคงมีเนื้อเยื่ออยู่จำนวน100 กรัม ถั่วแดง100 กรัมและเปลือกพุทราจีน100 กรัมโดยนำส่วนผสมทั้งหมดนี้มาต้มรวมกัน รับประทานหลายๆ ครั้งก็จะเห็นผลนะคะ หรือเราอาจจะบำรุงน้ำนมในคุณแม่หลังคลอดนำถั่วลิสงจำนวน120 กรัมกับขาหมู1ขานำมาต้มรวมกันปรุงรสตามชอบแต่รสชาติไม่ควรให้จัดมากนัก แล้วนำมารับประทานจะช่วยบำรุงน้ำนมเร่งน้ำนมในคุณแม่หลังคลอดที่เพิ่มปริมาณมากขึ้น ใช้เป็นยาระบายให้นำน้ำมันจากเมล็ดประมาณ 30-60 มิลลิลิตร นำมาใช้ทานก็จะเป็นยาระบายช่วยในการหล่อลื่นลำไส้แก้อาการท้องผูกได้ แก้การปวดเมื่อย โดยใช้น้ำมันสกัดจากเมล็ดถั่วลิสง มาทาถูนวดภายนอกตรงบริเวณที่มีอาการปวดก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้เช่นเดียวกัน ถึงตอนนี้เรามาดูไอเดียการนำถั่วลิสงมารับประทานเพื่อสุขภาพกันนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าเมล็ดถั่วลิสงเราสามารถนำมาประกอบเป็นเมนูอาหารได้หลายอย่างโดยเฉพาะเมนูอาหารว่างทานเล่นเพื่อสุขภาพแต่เดี๋ยวก่อนนะคะเราจะต้องคำนึงถึงความสะอาดก่อนเป็นอันดับแรกโดยควรเลือกเมล็ดถั่วลิสงใหม่สะอาดปราศจากสารเจือปนและเมื่อคัดสรรเมล็ดที่สะอาดให้คุณภาพตามที่เราต้องการเราก็มาดูเลยจะทำอย่างไรบ้าง คงเคยทานใช่ไหมคะขนมถั่วกรอบเคลือบน้ำตาลเราก็ใช้ถั่วลิสงน้ำตาลทรายน้ำสาดเกลือแล้วก็งาคั่ว ก็เริ่มด้วยการทำน้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายน้ำสาดและถั่วมาคนให้เข้ากัน นำลงกระทะใช้ไฟปานกลางที่คนไปมาเมื่อน้ำเชื่อมเดือดให้คนบ่อยๆปรับไฟให้อ่อนลงแล้วก็คนจนน้ำเชื่อมแห้งเกาะบนเม็ดถั่ว โรยงานะคะกับเกลือคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟ เทลงบนถาดเลยค่ะโอ้ตอนนี้เกลี่ยให้ถั่วกระจายอย่าติดกันนะคะพี่ปลาบอกเลยพอแห้งเย็นนี่ถั่วจะกรอบแล้วก็อร่อยเลย หรือเราจะทำยำถั่วลิสงก็ได้อันนี้จะเหมาะสำหรับทานเป็นอาหารว่างเป็นกับแกล้มเพียงแต่เรานำถั่วลิสงดิบมะนาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเกลือป่นมาคั่วรวมกัน เมื่อถั่วสุกสามารถนำมารับประทานได้เลยจะให้ทั้งความหอมของถั่วและก็มะนาวเรียกว่ากลมกล่อมมากเลยค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาบอกเลยเห็นไหมคะถั่วมีประโยชน์มากเลยถั่วลิสงอะแต่การทานอะไรเราก็ต้องระวังนะคะเขาก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน แล้วข้อควรระวังในการรับประทานถั่วลิสงมีอะไรบ้างมาฟังพี่ปลาเลย แต่ก่อนที่จะฟังขอให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลา เรามาฟังกันเลยนะคะ ข้อควรระวังในการทานถั่วลิสงมีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ ข้อควรระวังถึงแม้ประโยชน์ของถั่วลิสงจะมีมากมาย แต่ถั่วลิสงก็ยังคงแฝงไปด้วยสารที่มี ผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ ดังนั้นก่อนทานเราต้องศึกษาข้อควรระวังดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ผู้ที่แพ้ถั่วควรเลี่ยงเลย เคยมีอาการแพ้ที่เห็นชัดเจนเลยนะคะสำหรับคนที่แพ้ถั่วเช่นผื่นคันตามตัว เป็นลมพิษ อาเจียน ไอหอบหายใจไม่สะดวกปวดท้อง หากแพ้รุนแรงเช่นตาบวม ปากบวมแน่นหน้าอก อาจทำให้ช็อกหมดสติและเสียชีวิตได้ หากเริ่มมีอาการพี่ปลาแนะนำเลยต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อรักษาทันท่วงที ซึ่งสาเหตุอาการแพ้อาจเกิดมาจากการแพ้โปรตีนในถั่วลิสง ภูมิคุ้มกันแปรปรวนไม่สามารถรับโปรตีนจากถั่วได้เอง 2. ถั่วลิสงเป็นพืชที่มีอัลฟาทอกซินสูง ซึ่งนับว่าเป็นสารพิษที่มีความร้ายแรงต่อร่างกายของคนและสัตว์เป็นอย่างมาก หากได้รับในปริมาณที่มากจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งที่ตับ ตับถูกทำลาย สมองบวม ชัก หายใจไม่ออก ดังนั้นนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าการรับประทานถั่วเราต้องระมัดระวังมากๆเลยถ้าพบเชื้อรา คือถ้ามีอาการชื้นก็ไม่ทานเลยนะคะ ข้อที่ 3 หลีกเลี่ยงการทานในบางช่วง คือในเฉพาะในช่วงที่ร่างกายของเราเนี่ยกำลังปวดเป็นโรคปวดตามกล้ามเนื้อปวดตึง หรือท้องเสียหากมีอาการรุนแรงไม่ควรกินถั่วลิสงในช่วงนี้ เพราะอาจจะทำให้ร่างกายของเราเจ็บป่วยได้ ข้อที่ 4 ถั่วลิสงมีสารพิวรีนในระดับปานกลาง ผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์จึงไม่ควรรับประทาน เพราะจะยิ่งกระตุ้นให้อาการของโรคอักเสบขึ้นได้ ถั่วลิสงมีประโยชน์มาก แต่เราต้องรับประทานให้เป็น และถ้าใครมีอาการแพ้ถั่วอย่าฝืนทาน เพราะว่าถ้าเราฝืนทานไปแล้วอาจจะมีอันตรายต่อร่างกาย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ มาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นการกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
กดกระดิ่งช่อง
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ